Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Monster Hunter Rise คือผมไม่เปลี่ยนอาวุธมันนะ คืออยากลองเล่น Gunlance บ้างอะว่ามันเป็นยังไง พอดีไปเห็นใน Facebook มามันน่าเล่นมาก เราก็เลยมา test ดูดีกว่า แล้วก็จะไป test กับ Barioth ด้วย เป็นมอนที่เคลื่อนที่เร็วนะ ไม่เหมาะกับเอาอาวุธตีช้าหรือเคลื่อนที่ช้าไปเลย แต่ก็ยังเอาไปใช้ แน่ ไม่ลองตัวอื่นด้วยนะเนี่ย เพราะว่าตัวที่เหลือมันมีแต่ตัวที่เคลื่อนที่เร็วนะ อีกตัวหนึ่งก็วุ่นวายนะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็วเหมือนกัน เคลื่อนที่ไปทั่วเลย แต่ไม่เป็นไร เดินตามแล้วไปยิงก็ได้ อาจจะนานหน่อยตานี้ มาเข้ามาแล้ว ไหนดูซิ อยู่ตรงไหน อุ้ยอยู่ใกล้ๆเลย ไม่ต้อง warp ก็ได้ <laughs> เก็บของกัน ผมฟ้าเหมือนเดิม damage โอเค พร้อมชุดลาฮารอส attack boost เต็มเกราะ boost เต็ม ไม่น้อยง่ายๆหรอก แน่ อาวุธใหม่ แล้วเจอกับมอนเดิม <laughs> ไม่ใช่มอนใหม่ แต่เคลื่อนที่เร็ว อันนี้แพ้ทางนิดหน่อย ไม่ดิ มันน่าจะเยอะเลยแหละ จะเอ๋ ขอโดดใส่หน่อย ฟาดหัวเลย เอ้า กดคลิกซ้ายนี่ว่ะทำไมต้องคลิกขวาวะ เอ้ย มันกลายเป็นท่าเคาน์เตอร์เอาโหรอบสองด้วย บันเทิงเลยทีนี้ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยกันไว้ โอ้โห พอดีเราไม่ได้ใส่ไอ้นั่นไง อะไรนะ ไอ้ป้องกันอะ skill ป้องกันมา มันเลย stamina ลดเยอะ skill ตั้งการเนี่ย ไม่เป็นไร เน้น damage โอ้เคลื่อนที่ช้ามาก อีขอหน่อย ขอหน่อยดิเล็ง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 โดดโดดเต็มหน้า ท่าอลังการมากเลย พูดตรงๆนะท่ามันอลังการมาก ผมชอบจริง แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเดี๋ยวนะติดสถานะน้ำแข็ง อย่างนี้ไวบักเรารีช้านะพูดตรงๆ แล้วผมยิ่งใช้ไวบักด้วยตัวนี้ เอาดิ เอาดิ จิ้มหน่อยก็ได้ จิ้มหน่อย ตั้งการไว้เอ้ยจังหวะนี้แหละ มุมสวย เอามันโดดออก บันเทิงแล้ว อย่าโดดหนีดิ ไวบักยิง cooldown ช้าๆอยู่ จิ้มขา จิ้มขา โอ้โห จิ้มเบาเหมือนกันนะ อุ้ย ไม่โดน มันเข้าหลัง โอ้เฮ้ย สวย มุมนี้แหละ ปาดหน่อย โดนหัว หัวแตก โอ้โดนแรงอยู่นะ ชาร์จอยู่ แป๊บนึง เรียบร้อยเต็มหัว ถึงกับเซเลย ล้มเลยเมื่อกี้ เท่นะ เอฟเฟกต์มันดูอลังการเลย ดูเท่ขึ้นมาเลย ถ้าไม่ติดว่ารูปลักษณ์อาวุธเป็นอย่างนี้เนี่ย มาแล้ว จิ้มหน้า โดดขึ้นหัว ฟาดลง full damage แล้วปาดหนองอีก โอ้โห สุดจัดจัด Damage นี่ก็เอาจริงก็ค้อนแม่งแรงกว่าวะ <laughs> ค้อนอาจจะแรงกว่านะ full combo แต่ด้วยความเท่เนี่ยอันนี้มันแบบ น่าจะเท่กว่าค้อนนะ skill ยิงปืนเนี่ยโคตรเท่เลย นี่เอามาเพราะ skill นั้นล้วนๆเลยนะที่อยากเล่นเนี่ย แข่งหน่อยเดี๋ยวแล้วลูกโอ้ตีโคตรเบา เดี๋ยวก่อนนะ cooldown เสร็จแล้วมารอชาร์จ ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อยชาร์จหน่อยอย่าโดดหนีดิโอ้โหแม่งโดดหนี ระยะมีจำกัดนะ ผ่านตัวเราไม่กี่เมตรมั้ง2 เมตรในเกมมั้ง2-3 เมตรมั้ง แต่มอนมันโดดหนีไปไกลกว่านั้นไง โอ้ยก็ผิดโอ้โหมันต้องแบบ แต่ถ้าเคาน์เตอร์จริงมันดีนะ แต่เราจะใช้ท่าซ้ายอย่างเดียวโอ้ยโดนหนักอะเนี่ย อุ้ยไม่นะไม่นะ ขอฮิวก่อนโดนแฟดไปเลยโยม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไม่ไหวแล้วนะนูเบอรี่หมดไปแล้วด้วยไม่ได้ซื้อมาเหรอ มีให้ซื้อหรือเปล่าเถอะ โอ้ยโอ้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเย็นขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ฮิวก่อนนะแล้วคำรามตัดฮิวแล้วซะด้วยฮิวไม่สุด ได้จิ้มหน้ามันเลย อุ้ยโอ้โดนอยู่เอาสิเต็มเต็มหัว160นะ อีกรอบนึงโอ้แต่มันโดนหนี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหแอนิเมชันนานพอควร อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยเจอแล้ว โอ้ไม่นะฮิว เอาก่อนเอาก่อนโอ้ยเอาตาย อีนี่ไงอาวุธใหม่ <laughs> นอนแมวเลย เฮ้ยเอาจริงๆมันไหวนะ ใช้ดีๆไหวนะ ของเราโคตรฟูเลยนูเบอรี่ไม่ให้มาซะด้วย แย่ว่ะ ไปครับเอาก็ได้ ครับนูเบอรี่ซะหน่อย ตังมีพอแหละ ไม่มีอยู่ข้างในด้วย ครับลิดไหนนูเบอรี่ เฮ้ยไม่มีจริงดิ เอาบันเทิงแล้วทีนี้แล้วหาจากไหนเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ได้แค่ระวังน้ำแข็งหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยมาอยู่ข้างหน้านี่เองจิ้มรอเลยแก้มือหน่อยโอ้โหเปิดมาก็พลาดแล้ว เอฟเฟกต์คำราม ยังไงครับทำอะไรครับ ชาร์จเฮ้ยเดี๋ยวนะชาร์จแล้วกันได้ด้วยเหรอระหว่างชาร์จเฮ้ยเอาเรื่องเหรอ โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหแม่งกระโดดสั้นมาก โดดใส่หน้าหน่อยเราเน้น damage มาแล้วปาดแรงๆเลย โอ้ยปิวอีกแล้ว ถ้าเอา skill กระโดดไกลมานะ จะแก้ปัญหาเรื่องระยะได้อยู่พอควรเลย แต่ตัวนี้มันก็ต้องใส่โล่ด้วยดิโอ้โหเลือกยากอะ โอ้โหเอาง่ายสุดคือใส่ Attack กับ Defense นี่คือแบบ <laughs> damage แรงกับป้องกันสูง เอาสิโอ้ยไม่โดนสวย อยู่ใต้เท้าเราอย่างนี้เอ้ยใต้ตัวเราอย่างนี้ เต็ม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 ถึงกับนอน เรียบร้อยปีน ไปไหนดีโอ้โหออกกันตรงนั้นเลยโซน7ชนสิครับรออะไร โนซองนี่แหละ เอาอาร์คโนซองก่อนเพื่อนเลย นี่ขนาดต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดผมมีต้านน้ำแข็งเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ เฮ้อขนาดต้านน้ำแข็งยังติดเลยอะ เพราะว่าไม่ได้กินดังโง่น้ำแข็งมาด้วย
Okay, that's enough.
สวย ปีนเลยอาร์คโนซองชนมาเลยลูก ชุด Barioth เหรอไม่มันบวกอะไรอ่ะบวกกระโดดบ้างไหมถ้าจำไม่ผิด เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็น high rank นี่ โอ้ยโอ้ยเอายุ่งสองตัวอีกบันเทิงเลยทีนี้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง โดดชนจิกหัวมาเลยลูก เอ้ยนอน อีกทีนึง ulti เลยแล้วกัน โหพุ่งชน มา ลงไปทุบหัวมันหน่อย ยิงหัวมันยิงหัวมัน ชาร์จ นี่รอ เรียบร้อย damage เอาจริงมันแรงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่าแรงหรือเปล่า แต่ดูอลังการดี อันนี้คือที่ชอบไม่ใช่อะไร ตัดหางมัน161ใครนอนเลยอะ อ๋อตัวนี้ไง นางเงือกนางเงือกจำชื่อแม่งไม่ได้แล้ว <laughs> เอ้ย ขี่ไว้นี่แหละตัวต่อไป ตัวต่อไปของเราที่ไปตี แต่วันนี้ขอ Barioth ก่อน เอ้ยทำอะไรครับทำอะไรครับ อย่าหนีดิอย่าโดนหนีดิขี้เกียจตามเด้อ ชนไปซะชนไป ulti แล้วไม่นอนเหรอ ไม่นอนแล้วไง รอก่อนทันอีกรอบนึง เอ้าโอ้ยชนพอดีเลย อ๋อรีด damage ได้เยอะนะตอนเนี้ยเอาจริง อาจเพราะตายหนึ่งครั้งเลยแหละ เอาหลับเหรอ สวย คนใส่เลยลูก ถึงกับหลับ โอ้ย frame rate ร่วง ใช้เวลาไหมเนี่ย เอ้าแล้วมันก็ไปปลุกให้เราอีกบันเทิงเลยคนจะชาร์จยิงซะหน่อย โอ้เดี๋ยวเราชาร์จยิงไม่ได้ยังร้อนอยู่เลย ปืนเรายังร้อนอยู่ ลดความร้อนซะหน่อย พร้อมชาร์จยิงแล้วโอ้โหมันยิงก่อนอะ โนเบอรี่ไม่มีแล้วประเด็น ฮิวก่อนเน้นการฮิวเป็นหลัก สวยๆอย่างนี้แน่โดดหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งกัด ไม่โดน มุมอย่างนี้สวยอยู่นะปัดหัวโอ้โหไม่ทัน มัน timing ดีมากเลยอ่ะ Barioth เราจะโดดแล้วก็มันแบบโดดก่อนอ่ะ timing ดีเหรอ timing ดีเหรอจะดีพอหรือเปล่าเฮ้อ ปาด ไม่โดนเหรอโดนดีเมื่อกี้แต่ damage ไม่พอ แต่อันเนี้ยเต็มอลังการพออันเนี้ย เอายังไงยังไง ชาร์จต่อไม่รอแล้วนะ เอาอยู่เฉยๆอย่างนี้เอาปาดอีกรอบ อุ้ยอุ้ยถึงกระเซถึงกระเซ อุ้ยเราอะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ผมไม่โดนหัวเมื่อกี้ โดนเลย ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่นะอุ้ยตั้งการ์ดไว้ เอาเกิน เอา เฮ้ย ล่วงเฉยมันล่วงเฉย อย่างนี้ก็สวยสิ เต็มหัวแตกไป ที่อยู่ตีมันโดนกลางอากาศมันล่วงเฉย มาครับมาครับบอกเลย อีกทีอีกนิดอีกนิด cooldown มาหรือยังเหลืออีกนิดหน่อย ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เอาไปฮิวเลือดก่อน โอ้ยโดดใส่ ฮิวก่อนฮิวต่อขวดยาเยอะขวดยาเยอะ ตั้งการ์ดไว้ตั้งการ์ดไว้หามุมดีๆหามุมดีๆมุมนี้แหละไม่โดนเฉย บันเทิงแล้วบันเทิงแล้วบันเทิงแล้วอุ้ยเกือบไป stamina เกือบหมด หามุมดีๆแล้วปาดขึ้น ยังไงครับอะไรตะขาดองหางขาดโอเค Barioth ลูก อย่าเยอะนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะดีจังหวะดีเอาไม่ดีแล้ว โอ้โหชาร์จอีกรอบ <laughs> AR ยิงอย่างเดียวเลยแล้วยิงไม่โดนด้วยประเด็น <laughs> แน่ ใจเย็นนะ ขอฮิวก่อน เลือดไม่มีแล้วไม่ใช่นูบดี้ไม่มีแล้วต้องฮิวเลือดสู้ อ้าวสวยโดดปาดลงมาโดน damage เท่าไหร่อ่ะผมไม่เห็นอ่ะ ถ้าโดนส่วนหัวค่อนข้างแรงอยู่นะเอาแฟดแล้วก็วาง trap พอดี เยี่ยมรักเลยล่อมาโดน trap ดีกว่า อ้าวติดแฟดสวยๆไป ฮิวก่อน ทำนะครับทำนะครับ ไม่โดนเรา แต่โดนมันแทนแน่ท่านี้แหละปาดแรงอยู่ หัวแตกไป150 damage อุ้ย combo เต็มนี่มี200-300แต่ต้อง combo เต็มนะไม่เหมือนค้อนที่ combo ง่ายกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยเอาชนะเฉย อ้าว trap ยังไม่ได้ใช้เลยฮัลโหล รีบไปไหนเนี่ย10 นาทีเท่านั้นเหรอ11 นาที ยังไม่ทันได้ใช้ trap เลยแล้วอยากลองยิงมากกว่านี้ด้วย แหม เสียดายไปนิดหน่อยนะเอายิง โอ้แต่ก็จบเร็วเหมือนกันนะ คือ Barioth แพ้ตัวนี้หรือไงไม่น่าแพ้ดูอย่างทรงแล้วไม่น่าแพ้กันแลนนะดูอย่างทรง แม่ รีด damage ได้เยอะหรือเปล่าอันนี้เอ้ยแต่ว่าผมว่าคอนมันค่อนข้างที่จะรีด damage ได้ง่ายกว่า ไม่รู้แหละ ชนะเร็วก็คือชนะเร็วหรือว่าเลือด Barioth มันน้อยอยู่แล้ว เลือดน่าจะไม่เยอะละมั้ง วาร์ปกลับก่อน ไปรับคม รอบนี้เนื่องจากใช้อาวุธประเภทคมนะ ผมก็เลยได้หางมาด้วย เผื่อเอาไว้ทำชุด แต่ก็คงใช้ชุดของราทารอสไปจนจบ High rank แหละ ไม่น่าจะทำชุดอื่นแล้วละมั้งนะละมั้ง เฮ้ easy กดที่คาดการไว้มากเลย โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการเล่น Gunlance เนี่ยเอาจริงสนุกนะ อยากจะลองอีก แต่ว่าคลิปหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธหน่อยเพราะว่าเจอตัวน่ารำคาญนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ